นี่ค่ะเราว่ามีคนเก็บไปกินน่ะ มีหน้าคนเก็บนี่เพิ่งเด็ดไปเลยเนี่ย นั่นมีคนเก็บ จริงด้วยผักกูด สวัสดีค่ะ ตรงนี้ก็เป็นครึ่งทางหนึ่งของอีกอีกอีกป่าหนึ่งนะคะ อีกที่หนึ่งนะคะ เรียกอ่า Bukit Timah Nature Reserve นะคะ ตอนนี้ค่ะเราเดินมาครึ่งทางแล้วค่ะ สองข้างทางก็จะมีต้นวาสนาเต็มเลย มาทางนี้ก็มีวาสนานะคะ มีวาสนากันทุกคนเลยค่ะ ไปถึงนู่นเลยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวถ้าเจออะไรค่ะเราจะจะถ่ายให้นะคะ จะถ่ายให้ชม เพราะว่าตรงนี้ก็มีแต่วาสนาเต็มไปหมดเลยค่ะเราออกมาแล้วค่ะกำลังจะขึ้นไปค่ะ อันนี้ใช่ผักกูดที่กินได้ไหมเนี่ย ยอดย้อยย้อยมีหนามแมงมุมเยอะเลยอืมไวมากผักกูดยอดใหญ่เลยนี่ผักกูดกินได้แน่ๆเลย ต้นใหญ่นี่เนี่ยเยอะเลยนี่สองข้างทาง นี่ค่ะเราว่ามีคนเก็บไปกินน่ะ มีหน้าคนเก็บนี่เพิ่งเด็ดไปเลยเนี่ย นั่นมีคนเก็บ จริงด้วยผักกูดนะยอดตุๆเลย ค่ะเรามีถุงนะ นั่นมีคนเก็บจริงๆ นี่รอยคนเก็บ ไม่ใช่ค่ะเราเก็บนะเนี่ย มีคนเด็ด นี่เพิ่งเด็ดเลย ตรงนี้ก็เป็นบ้านคนแล้วค่ะซ้ายมือเป็นป่า ข้างขวาเป็นบ้านคน ทางป่าก็จะได้เสียงนก ตรงนี้ที่ลิงขึ้นขึ้นไป นี่นะคะ เจอคุณลุงไม่รู้ทำอะไร ตรงนี้เป็นดงพลูค่ะ ใบพลูที่เขาเคี้ยวหมากนะคะ เต็มไปหมดเลย และสองข้างทางก็จะมีรอยหมูป่าคุ้ยเต็มเลย ตอนนี้ไม่รู้หมูป่าไปที่ไหนกันหมด ทางซ้ายนี่จะเป็นป่าทึบนะคะ เลี้ยวขวานี้ก็จะเป็นทางที่ไปอีกป่าหนึ่ง ข้างในมีนกเต็มเลย อยู่มีต้นไทรอยู่ตรงนู้น สงสัยจะมีลูกไทรเยอะ ดู ได้ยินไหม นกเยอะมาก ตรงนู้น นี่ก็เป็นแมงมุมแต่กล้องไม่โฟกัส มาถึงทางออกที่จะไปอีกป่าหนึ่งแล้วนะคะ ป่าที่ขาเลาะเดินก็คือ ชื่อนี้ค่ะ